เอาเข้าใหม่เข้าใหม่
เออใครจะเดินมาเลย
เออ นี่ เจ๋งอ่ะ นี่ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เขากระดิ่งแล้วก็มาตรงนี้ดีกว่า เออตรงนี้ก็สวยงาม นี่ มันเยอะมากเอาไว้ใส่บนหัวเนี่ยอ่ะ เนี่ย คือมันเยอะมากๆเลยนะมันเยอะมากดูดิ ตอนนี้อยู่ในเมืองเชียงตุงนะครับนี่ก็เป็นภาพปัจจุบันเนาะ ครับช่วงนี้มีโควิดมีอะไรก็จะมีผู้คนปิดหน้าใส่หน้ากากอนามัยกันยกเว้นทหารนะครับไม่ปิดนะครับส่วนที่เหลือประชาชนก็ปิดจริงด้วยนะทหารไม่ค่อยปิดหน้านะครับ <laughs> ไม่ชอบปิดหน้าแต่ว่าประชาชนนี่ส่วนใหญ่ปิดหมดเลยนะครับดูเท่าที่ดู ปิดนะครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ จอมมนนะครับจอมมวลจอมมนนั่นแหละครับก็อยู่ที่ ในเมืองนะครับ ก็ ไปดูข้างบนเนาะว่ามัน มีอะไรที่น่าสนใจไหมนะครับ ก็ตอนนี้มาถึงจอมจอมมนแล้วนะครับก็ ตรงนี้เขาปัจจุบันนะครับ เขาไม่ให้เอารถเข้าไปแล้วนะครับเนี่ย ถ้าอ่านไม่ออกใช่ไหมก็เป็นภาษาสากลนะครับทุกคนรู้หมดนะครับ นะครับถ้ามีสี่ล้อแบบนี้ ก็คือรถยนต์ห้ามเข้าไปถ้าสองล้อแบบนี้ก็คือมอเตอร์ไซค์กับจักรยาน ก็แปลว่าไม่อนุญาตให้เข้าไปนั่นเองนะครับเป็นภาษาสากลง่ายที่สุด นะ ก็เอาไปจอดตรงไหนเอาไปจอดตรงนี้นะครับ ไปจอดข้างในนี้ เออตอนนี้ ป้ายนี้มันรู้สึกจะสีมันเปลี่ยนนะครับเมื่อก่อนจะเป็นสีแดงแดง ตอนนี้ป้ายมันเปลี่ยนแล้วก็ เอ่อทิวทัศน์ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนใหม่หมดเลย
哦，你不可能错吧？
เออ ข้างบนนู้นไอ้จอมมนเนี่ยครับสัญลักษณ์ของมันก็คือต้นไม้เนี่ยครับ เป็นต้นไม้ยางนะครับ สูงมาก ต้นมันก็โคตรใหญ่เลย นะครับ ต้นมันโคตรใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่โอ้โห โคตรแบบน่าจะเป็นบิดาของต้นไม้อ่ะ โคตรบิดามารดาของต้นไม้เลย ใหญ่มาก ใหญ่มากๆตรงนี้ก็ โอ้ตอนนี้มีน้ำด้วยนะนี่ ดู ก็มีน้ำ มีน้ำดื่ม ถ้าผู้คนมาหิวก็ดื่มนะครับ ก็คงจะเย็นเนี่ยเพราะว่าอยู่ข้างในนะครับ แต่เราไม่เอาดีกว่า ก็ตรงนี้ก็จะมี นี่ ว้าว ก็มีการพัฒนาแล้วนะ สวยๆงามๆนี่ครับ มันใหญ่จริงๆนะ ดู ปาโถ โคตรใหญ่เลยเป็นไม้ยางนะครับ เนี่ย รอบๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามัน ใหญ่มากๆ โคตรใหญ่เลย เป็นยางพารา นี่ครับ โอ้โห ดู ใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นป้าย ป้ายตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสีแบบนี้ละนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้นะครับ
ย้อนบอกให้หอยยืนนะ ก็อยู่ในซักผ้าเลย
โอ้ยตกแต่งให้มันสวยงาม เป็นกล้วยไม้อันนี้ก็จะมีเจดีย์ จอมมนจอมมนนะครับ ก็จะมีเจดีย์อะไรตรงนี้ สถานที่ตรงนี้ก็ ไปตรงนี้ดีกว่าเนี่ย มีสะพานอยู่ เออไปตรงนั้นก็ได้ไป มันไปทางไหนก็ได้หมดแต่ว่าตรงนั้นจะเป็นไฮไลท์เดี๋ยวเราไปไปดูตรงนี้อันนี้มันจะมีสะพานนะครับ สะพานที่ขึ้นชื่อนะครับคล้ายๆกับดอยเหมย
过了，这个这个
นะ นี่ จะให้มันเป็นคนละสถาน
这里没这个这个
นี่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว อันนี้คือไม้ไผ่นะเป็นไม้ไผ่อ่านี่มันไม่บองแก
你忘了。
ไม่บองตัดซะสวยงามเชียว อยู่ที่เรานี่มันหาคุณค่าน้อยมากเลยตัดทิ้งอย่างเดียว ดูเหมือนจะมี เป็นร้านกาแฟกาแฟอะไรนะเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ว้าว เรามาผิดทางเปล่าเนี่ย นี่ ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับแต่ว่า มัน เอ่อทำมาจากปูนนะเอาปูนทำคล้ายๆเป็นหิน เอ๊ะไม่ใช่ปูนมั้งน่าจะเป็นหินมากกว่า นะครับก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลากลางคืนก็น่าจะมีไฟด้วยอันนี้มีเต่านะน้องเต่านะเต่าจริงๆเลยเนี่ย เต่าจริงๆเลย มีเห็นอยู่สองตัว แล้วก็มีปลาคาร์ฟ ปลาทองตัวใหญ่ๆนี่ก็มีปลาตะเกะ เออสวยงามนะเราไปดูแบบ ดูปลาดีกว่าเนาะ
啊，把你去变了，
อืม
他们心里妈的我了。
ใช่เย็บก็เฮาเขาดิ ถ้าเขาตั้งไปตั้งปุ่นตั้งนี้มา ถ้าเขาใหม่เขาใหม่
喽，开始就มา喽。
เออ นี่ เจ๋งอ่ะ นี่ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เขากระดิ่งแล้วก็มา เฮียสวยสวยสวย
你不，
ตอนนี้อยู่ที่จอมมนนะครับเดี๋ยวนี้มันทำเป็นวงกลมอ่ะ นี่เยอะแยะมากมาย นะครับมันก็จะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมี ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่า เราไปดูตรงนี้ นี่ เอ๊ะทำไมมัน รู้สึกว่ามันจืดชื่นกว่าเมื่อก่อนน่ะ มันสวยนะสวยคนละแบบแต่ว่ามันใส่ไฟเมื่อคืนน่าจะสวยกว่าเพราะว่ามันติดตกแต่งไฟหมดเลย เมื่อคืนเนี่ย มันมีแสง ไฟแบบเนี้ย คิดว่าเมื่อคืนน่าจะสวยแหละ แต่ว่า มันไม่ได้มีสีเหมือนเมื่อก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีสี จะสวยอีกแบบหนึ่งมันจะมีสีแบบแบบอันนี้มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ นี่ก็ลงไปดู มันก็จะมีการแกว่งไปแกว่งมานิดนึง นี่ดูดิเห็นไหม แอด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 อย่างนี้ มันก็จะแกว่งไปแกว่งมา ข้างล่างตอนนี้ไม่มีน้ำมีแต่ต้นกล้วยนะครับ ว้าวมีมีต้น double A ก็ มีต้นยางอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่อยู่ข้างบนนะครับเป็นร้านนะครับ เป็นร้านกาแฟแต่ว่าไอ้บนข้างบนเนี่ยคือเป็นไฮไลท์มาก คือมันเป็น ภาษาเชียงตุงเรียกว่ากุ๊บอะครับ มันคือหมวก ที่อยู่ไว้เอาไว้กันฝนกันแดดอะครับ มันคือกุ๊บ แต่ว่ามัน เยอะมาก ดูดิ นี่ มันเยอะมากเอาไว้ใส่บนหัวเนี่ยอ่ะ เนี่ย คือมันเยอะมากๆเลยนะมันเยอะมากดูดิ โอ้โหโคตรเยอะเลย โอ้โห นี่เขาเอาไว้เป็นที่ นั่งจิบกาแฟกาแฟอะไรกันนะครับ นี่ข้างบนก็จะเป็นในเมือง อืม
ไอ้ทางข้าวเสือก็นั่นเนี่ย
อืม นี่ นี่ก็จะเป็น ดอกมงดอกไม้เป็นในต้นไม้ที่ใหญ่ๆเนี่ยจอมม้วนคือต้นไม้ยางใหญ่ๆนี่แหละครับ นะก็แบบนี้เนาะ เนี่ยไฮไลท์คือตรงนี้ โคตรเยอะเลย แล้วก็จะมี เอ่อมีข้อง ข้องเอ่อคือเอาที่ใส่ปลา เขาก็จะมาใส่แสงไฟเนี่ยตัวนี้ เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็มาที่จอมมนนะครับ อยู่ที่เชียงตุงรัฐฉานอยู่ในเมืองนะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอ่อเดี๋ยวมีโอกาสค่อยมาแวะใหม่นะครับ เจริญสุขเจริญพรบ๊ายบาย ไปละ